กราบเรียนเชิญท่านคุณเกษมใจวงศ์ครับ ผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับ ขึ้นบนเวทีมอบของรางวัลครับ เอาแจก เอา แจกได้ใช่ไหมครับ
แจกแล้วก็เดินลงทางด้านนี้เลยเนาะ
แจกเสร็จแล้วเตรียมอุปกรณ์ทานอาหารเลยครับ
อยู่ด้านทางด้านนู้นน่ะ หนูเดินหนูเดินหนูเดิน
เดินลงมาแล้วเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วไปเตรียมถ้วยชามครับรับประทานอาหารครับ รับประทานอาหารเลยนะครับ รับประทานอาหารเลยนะครับลูกนะครับ คุณครูช่วยรับเด็กเสร็จแล้วตั้งแถวเป็นชั้นครับ ให้เดินทางไปรับทานอาหารครับ คุณครูรับเด็กด้วยครับ ขอบคุณครับ บริษัท Harbor Freight ครับ International ครับ แอร์คาร์โก้ครับจำกัดท่านให้เกียรติเป็นยิ่งครับ ที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ของเรานะครับ มาทุกปีครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เด็กนักเรียนอนุบาล เอาของให้คุณแม่เสร็จแล้วตั้งแถวเตรียมถ้วยชาม ไปรับประทานอาหารครับ